ไอ้ ชิบ ถา คนบ้า คนบ้าเตะ ไอ้ผู้เตะบ้าน เอาเลยครับผม วันนี้เราจะมา เอาเลยตีกันเลยปอนไปเลย ยกที่หนึ่ง เจ้าอากาศจะไปเสือกไง คู่เอกระหว่างวันนี้นะครับผมระหว่างน้องไฟกับน้องริวครับผม เอาครับตีแล้วตีแล้ว นี่ครับผมสุดเลย ตีแล้วครับผม อืมตอนนี้ถอยหลังกันมองมัน โอ้โห ล้มไปแล้วเขาบอกเป็นดับแล้วเมื่อกี้ แต่ใจผมตีมวยในห้องครับผม นี่อ่ะตีครับผม ตีไปเลยเป็นริวสู้ๆตีไปเถอะ เป็นริว นี่ครับผม สวัสดี